สวัสดีค่ะนักเรียน คิดถึงครูไหมคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์บายคุณ kruyeepun นะคะ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์นี้เป็นห้องเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ซึ่งเราจะมีเรียนออนไลน์กันทุกๆวันพุธเก่งมากเลยค่ะ แล้วก็คุณครูจะปล่อยคลิปการสอนในระบบของ On Demand ในวันพฤหัสบดีนะคะ ในห้วงสถานการณ์นี้ค่ะ ที่เราต้องมาเรียนกันแบบนี้ไม่ได้ออนไซต์คือการมาเรียนตามปกตินั้นก็คือในห้วงของการแพร่เชื้อของไวรัสโคโรนาหรือโควิด 2019 นะคะ นักเรียนดูแลตัวเองดีๆนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 12 แล้วค่ะ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นักเรียนเรียนรู้เรื่องการใช้เทคโนโลยี ควบคู่กับการเรียนการสอนของ วิชาทั้งหมดทั้ง 6 วิชานะคะ โดยหนึ่งในวิชานั้นคือ วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ คุณครูผู้สอนคือนางสาวจิภวรรณ เถระลม หรือคุณ kruyeepun ครูชำนาญการพิเศษ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ โรงเรียนบ้านตะโลสุแมนะคะ 6 วิชาที่ผ่านมานักเรียนมีเรียนวิชาอะไรบ้าง นักเรียนจำได้ไหมคะ ภาษาไทย คณิต วิทย์ อังกฤษ สังคม และอิสลามศึกษาค่ะ เนื่องจากโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนอิสลามแบบเข้มนะคะ นักเรียนจะต้องเรียนรู้วิชาอิสลามศึกษาด้วยค่ะ เข้ามาสู่บทเรียนกันดีกว่า คุณสมบัติของวัสดุ สัปดาห์ที่ผ่านมานักเรียนรู้จักวัสดุไปแล้วนะคะ มีวัสดุที่เป็นวัสดุจากธรรมชาติ และวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นจำได้ใช่ไหมคะ แล้ววัสดุแต่ละอย่างเนี่ยนักเรียนจะนำมาใช้ได้ยังไงนะ คุณครูขออนุญาตสมมุติสถานการณ์ค่ะ ถ้าฝนตก นักเรียนจะใช้อะไรแทนร่มคะ จะใช้อะไรดีนะ โอ้ ฝนมาแล้ว เด็กๆจะกลับบ้านยังไงคะเนี่ย ไม่มีร่มด้วยสิ เพราะว่าตอนกลางวันตอนเช้าฝนไม่ตกใช่ไหมคะ เรามาโรงเรียนเราไม่ได้พกร่มมา นักเรียนจะใช้อะไรแทนร่มดีคะ ข้อที่ 1 ผ้าขนหนู ผ้าขนหนูที่นักเรียนใช้เช็ดตัวนะคะ ข้อที่ 2 กระดาษ ข้อที่ 3 แผ่นพลาสติก คำตอบคือ เก่งมากเลย แผ่นพลาสติกค่ะ ทำไมถึงใช้แผ่นพลาสติกคะ เพราะว่ามันกันฝนได้ใช่ไหมคะ นักเรียนเก่งจริงๆเลย นักเรียนมาดูต่อค่ะ คุณครูมีวัสดุให้นักเรียนเลือก 5 อย่างด้วยกัน 1 คือฟองน้ำ ฟองน้ำถูรถนะ 2 ยางพารา ยางพาราที่เอามาแปรรูปแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่น้ำยางพาราที่ออกจากต้นนะ 3 โลหะ 4 แก้วหรือกระจก 5 ผ้าค่ะ มี 5 อย่างทวนกันอีกครั้งนะคะ ฟองน้ำ ยางพารา โลหะ แก้ว แล้วก็ผ้าค่ะ ข้อที่ 1 คุณครูถามว่า ของใช้บางอย่างเนี่ยต้องการความแข็งแรง ทนทาน คงรูป และนำความร้อนได้ เช่น หม้อกับกระทะ นักเรียนจะเอาวัสดุอะไรคะใน 5 อย่างเมื่อกี้ มาทำเป็นหม้อกับกระทะ ตอบค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เฉลย โลหะ นักเรียนเก่งมากๆเลยนะคะ ข้อที่ 2 ของใช้บางอย่างต้องการความเบาบาง เพื่อที่จะเอามาสวมใส่ มีช้อยอยู่ 4 ตัวเลือกค่ะ จำได้ไหมคะ ฟองน้ำ ยางพารา ผ้า แล้วก็แก้ว นักเรียนเลือกอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ต้องเลือกผ้านั่นเองนะคะ เหลือช้อยอยู่ 3 ช้อย ข้อที่ 3 ของใช้บางอย่างต้องการความยืดหยุ่น และดูดซับน้ำได้ดี เช่น ฟองน้ำล้างจาน ฟองน้ำล้างรถ นักเรียนจะเลือกอะไรคะ ระหว่าง ฟองน้ำ ยางพารา และแก้วค่ะ ฟองน้ำใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ข้อที่ 4 ของใช้บางอย่างต้องการความโปร่งใส เช่น กระจก นักเรียนคิดว่าระหว่าง 2 ตัวเลือกที่เหลือ กระจกและยางพารา นักเรียนจะเลือกอะไรคะ กระจกอยู่แล้วใช่ไหมคะ กระจกก็คือแก้วนั่นเอง เก่งมาก ข้อสุดท้ายค่ะ ตัวเลือกนี้แทบจะไม่ต้องเลือกเลยใช่ไหมคะ ของใช้บางอย่างต้องการความเหนียว ยืดหยุ่นพอสมควร ต้องเป็น ยางพาราค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย ต่อมานักเรียนรู้จักไหมคะว่านี่คืออะไร ว่าวจุฬา นักเรียนเคยเล่นไหมคะ เคยทำเองไหมคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้มีซื้อค่ะ ใช่ เพราะว่า วัฒนธรรมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ ถ้าเหมือนบ้านเราเนี่ย พ่อแม่ผู้ปกครองยังอยู่ใกล้ๆตัวเราใช่ไหมคะ เราก็ยังจะทำเองได้ แล้วก็มีพื้นที่เล่นใช่ไหมคะ แต่ของคนในเมือง พื้นที่เล่นแทบจะไม่มีเลยใช่ไหมคะ เขาต้องไปเล่นที่สวนสาธารณะ พื้นที่ที่เขาจะประกอบว่าวก็ไม่มี หาไม้ไผ่ก็ไม่ได้ ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เลย ซื้อ โอเค นักเรียนรู้จักว่าว คุณครูถามว่าว่าวสี ว่าวที่นักเรียนเห็นอยู่อะค่ะในภาพ นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ ว่าวเนี้ยค่ะ ทำมาจากอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ทำจากไม้แล้วก็กระดาษใช่ไหมคะ คุณครูถามว่า โครงว่าว ทำมาจากอะไรคะ เมื่อกี้นักเรียนตอบครูแล้วค่ะ ทำจากไม้ ถูกต้องค่ะ ทำไมต้องใช้ไม้คะ ใช่ค่ะ บางอย่างก็เป็นพลาสติก ถ้าที่เขาขายเป็นพลาสติกใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ ทำไมถึงเป็นพลาสติกและทำไมถึงเป็นไม้ โอ้ยเก่งมากเลยลูก เพราะว่า มีน้ำหนักเบาที่สำคัญหาได้ง่าย แล้วทำไมบางที่ของคนที่เขาขายเขาถึงเปลี่ยนจากไม้เป็นพลาสติกล่ะคะ เพราะว่า หาซื้อได้ง่ายและมีน้ำหนักเบา ถูกต้องค่ะที่สำคัญที่สุดก็คือ ทนทานและแข็งแรงนะคะ เป็นโครงร่างไงคะ เหมือนเรามีโครงกระดูกไงคะ เก่งมากค่ะ ตัวว่าวค่ะที่เป็นกระดาษสีขาวๆเนี่ย มีพลาสติกด้วย มีลายฉลุด้วย นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ กระดาษ อ๋อ คุณครูเฉลยแล้วใช่ไหม เก่งจริงๆเลย กระดาษ ทำไมต้องใช้กระดาษคะ ทำไมไม่ได้ใช้อย่างอื่น ทำไมไม่ใช้ผ้า เพราะว่ากระดาษต้านลมและก็มีน้ำหนัก เบาลอยตัวได้ โอเคเก่งมากเลย ภาพที่สองค่ะ ภาพที่สองคืออะไรคะนักเรียน นักเรียนรู้จักไหมเนี่ย ภาพที่สอง กระทงใช่ไหมคะ นักเรียนเป็นนักเรียนมุสลิม นักเรียนลอยกระทงไม่ได้ใช่ไหมลูก ใช่ค่ะเก่งมากเลย นักเรียนลอยกระทงไม่ได้เนื่องจากว่า กระทงเนี่ยเป็นประเพณีและว่าวัฒนธรรมของคนไทยไทยพุทธใช่ไหมคะที่นับถือศาสนาไทยพุทธ เพราะว่าเป็นการ ลอยเล่นๆไม่ใช่ลอยเล่นๆค่ะคุณครูจะบอกว่าการลอยกระทงอะค่ะเป็นการเขาเรียกอะไรนะ เป็นการถวายความเคารพ แก่พระแม่ คงคา ก็คือแม่น้ำลำธารนะคะ แล้วก็เป็นการปล่อยทุกข์ปล่อยโศกเนาะ หนึ่งปีลอยหนึ่งครั้งเหมือนกับว่าเวลาเราทุกข์อะค่ะ เราก็จะลอยความทุกข์ออกไปเนาะไปตามกระแสน้ำอย่างนั้นนะคะแต่ว่ามุสลิมเราก็คือว่าไม่ให้นับถือ อย่างอื่นนอกจากอัลเลาะห์ใช่ไหมประมาณนั้นใช่ไหมคะ อะคุณครูอาจจะพูดไม่ถูกเดี๋ยวต้องให้คุณครูสอนศาสนาเป็นคนบอกอีกทีนึงนะ อะโอเค นักเรียนเคยเห็นกระทงนะคะ กระทงที่สีเขียวๆที่เป็นกลีบกระทงอะค่ะ คืออะไรคะลูก ใบกล้วยใบตองถูกต้องค่ะ แล้วทำไมต้องใช้ใบตองคะ นักเรียนต้องนึกไปถึงในอดีตชาติเลยนะ อดีตเก่าๆเลย เพราะว่ามันมีมาเป็นร้อยปีละ เพราะอะไรถึงใช้ ใบตองคะ สวย หาง่ายแล้วก็ มีน้ำหนักเบาที่สำคัญค่ะ มันย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ใช่ไหมคะ ถูกต้องดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยเนาะลูกเนาะ ฐานกระทงล่ะคะ ส่วนข้างล่างสุดอะคะ ทำจาก ต้นกล้วย โอเค ต้นกล้วยหรือหยวกกล้วยนั่นเอง ทำไมคะ เพราะว่า <laughs> เพราะลอยแล้วนะ เพราะว่าลอยน้ำได้ เก่งจังเลย แล้วก็คงรูปร่างอยู่ได้นะคะ เก่งมากๆเลยลูกคุณครูเก่งที่สุดเลย ต่อไปค่ะ เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมใช่ไหมลูก ใบกล้วยเมื่อกี้เราบอกว่าที่ใช้เพราะว่า ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ของเด็กนักเรียนนะคะ คุณครูมีอยู่ 3 ตัวเลือกค่ะนักเรียน คือข้อที่ 1 เป็นการลดการใช้ ข้อที่ 2 ใช้ซ้ำๆ ข้อที่ 3 นำกลับมาใช้ใหม่ คราวนี้คุณครูจะใส่ภาษาอังกฤษเข้าไปด้วยเพื่อให้นักเรียนเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 การลดการใช้ หมายความว่าไม่ใช้ก็ได้ ใช้อย่างอื่นก็ได้ เราเรียกกันว่า reduce พูดตามครูนะคะ reduce เก่งมากค่ะ ข้อที่ 2 การใช้ซ้ำ ก็คือยังใช้อยู่ ใช่ไหมคะ สภาพยังได้อยู่ จะไม่มีการเปลี่ยนสภาพ เรียกกันว่า reuse พูดตามครูเลยค่ะ reuse เก่งมากค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 3 โรงเรียนเรารณรงค์ให้นักเรียนเก็บขวดพลาสติกเพื่อ รีไซเคิลได้ใช่ไหมคะ กระดาษก็เหมือนกัน ขวดพลาสติกก็เหมือนกันค่ะ เราเรียกกันว่า การนำกลับมาใช้ใหม่ภาษาอังกฤษคือ รีไซเคิล รีไซเคิลค่ะ โอเค พูดตามครูนะคะ รีไซเคิล รีไซเคิล เอาคุณครูไม่ใช่ครูภาษาอังกฤษอะลูก ครูไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษด้วย โอ้ เดี๋ยวให้คุณครูภาษาอังกฤษสอนนะคะ เรื่องการออกเสียงนะ เนี่ย มี reduce reuse แล้วก็ recycle โอเค คราวนี้เรามาดูแต่ละตัวกันค่ะ วิธีการลดการใช้ อย่างแรกเลย คุณครูมีให้นักเรียนเลือก2อย่างค่ะ แก้วน้ำพลาสติก กับขวดน้ำ นักเรียนจะเลือกอันไหนคะ โรงเรียนเรารณรงค์ให้ใช้ไหมคะ แก้วพลาสติก ไม่ให้ใช้นะคะ นักเรียนก็เลยต้องเลือกขวดน้ำใช่ไหม เหตุผลล่ะคะ เพราะว่า ทำไมถึงไม่ใช้ อ๋อ เพราะเป็นขยะ ที่สำคัญใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยใช่ไหมคะ รักษาสิ่งแวดล้อมไหมลูกแบบนี้ ไม่นะคะ ฉะนั้นนักเรียนเลือกขวดสวยๆนะ เพราะว่าใช้ซ้ำได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลย อันนี้ตัดทิ้งไปเลย นักเรียนเก่งที่สุดเลยค่ะ คราวนี้ในหัวข้อใช้ซ้ำค่ะ นักเรียนเห็นแก้วด้านซ้ายมือไหมคะ เป็นแก้วสตาร์บัค อันนี้คุณครูเอาตัวอย่างภาพจากในอินเทอร์เน็ตมาเป็นแก้วสตาร์บัค แต่ถ้าสมมุติว่าบ้านเราเนี่ย นักเรียนเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ไปซื้อกาแฟที่ร้านอเมซอนไหมคะ หรือในเซเว่นเนี่ยค่ะ แก้วเขาค่อนข้างจะหนาใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเอานักเรียนไปซื้อน้ำกินแล้ว แก้วนั้นยังใช้ประโยชน์ได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่เปลี่ยนสภาพแก้วเลย นักเรียนยังใช้เป็นปกติยังเป็นรูปทรงของแก้วอยู่ อาจจะมีการประดิษฐ์ประดอยเล็กน้อย เราเรียกว่า reuse นะคะ เช่นเดียวกันกับหลอดเลยค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ หลอดตัวนี้เป็นยังไงคะ ก็ยังเป็นหลอดเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าพี่เขาเอามาติดกันเป็นรูปทรงของทรงกระบอกเป็นแก้ว เพื่อที่จะเอามาใส่ปากกา ก็เป็นการใช้ซ้ำเช่นเดียวกัน แล้วภาพนี้ล่ะคะ เป็นอะไรเอ่ย นักเรียนรู้ไหม สวยเนาะ คืออะไรคะ คือหลอดไฟ คือหลอดไฟใช่ไหมคะ แต่คุณครูจะบอกว่านักเรียนไปหยิบไปจับเอามาทำไม่ได้นะคะ ต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนจัดการนะลูกนะ เพราะแก้วจะมีความคมอยู่นะคะ ที่สำคัญมันอาจจะมีสารเคมีที่หลงเหลือจากการจ่ายกระแสไฟฟ้าด้วยเล็กน้อย อันนี้เขาเอามาทำเป็นแจกัน สวยเลยนะคะ อันนี้คือ reuse ค่ะ แล้วการนำกลับไปใช้ใหม่อย่าง recycle ล่ะคะ recycle กับ reuse เนี่ยแตกต่างกันตรงที่ว่า recycle เนี่ยจะมีการเปลี่ยนสภาพ ไม่อยู่ในสภาพเดิม แล้วนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ เช่นอะไรบ้างคะ ภาพตัวอย่างที่คุณครูให้อะค่ะ เป็นหลอดนะคะ หลอดที่ใช้แล้วซึ่งจะหาเก็บได้ตามถังขยะทั่วไปใช่ไหม ยิ่งร้านไหนขายน้ำหรือโรงอาหารเราเนี่ยจะมีที่ใส่แก้วน้ำกับหลอดน้ำใช่ไหมคะ หลอดน้ำพวกนี้เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็มาตัดพี่เขามาตัดเอามาทำอะไรรู้ไหมลูก เอามาทำไส้หมอนค่ะ ไส้หมอนให้กับผู้ป่วยนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาต้นคอ คราวนี้ด้านนี้ค่ะ รีไซเคิล คุณครูจะบอกว่ามันมีความคลุมเครือกันระหว่าง reuse กับ recycle นะ ภาพที่คุณครูเอามาให้เนี่ย มันก็ยังเป็น reuse อยู่ คือการใช้ซ้ำ ยังไม่ทิ้งนะคะ แต่ถ้าเป็นการ recycle จริงๆเนี่ย จะต้องเป็นการเปลี่ยนสภาพเขาไปเลยนะคะ เช่นขวดน้ำเนี่ยเราเอามาหลอมแล้วเอาตัวพลาสติกเนี่ยไปหลอมเป็นขวดใหม่ ประมาณอย่างนั้น เก่งมากเลยค่ะ เหมือนกระดาษใช่ไหมคะ กระดาษค่ะ ใช่ถูกต้อง เหมือนที่เราเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาทำเปเปอร์มาแชร์ใช่ไหม ตอนที่เราไปโรงเรียนกัน แล้วก็ทำเป็นตุ๊กตา นั่นแหละค่ะ คือการรีไซเคิล เก่งมากเลยค่ะ โอเค การบ้านค่ะนักเรียน คุณครูให้นักเรียนบอกคุณสมบัติของวัสดุแต่ละชนิด ที่ประกอบเป็นรถจักรยาน ตกแต่งให้สวยงามและถ่ายรูปส่งครูนะคะ นักเรียนมีจักรยานที่บ้านไหม ถ้านักเรียนมีจักรยานที่บ้าน เอาจักรยานนักเรียนเป็นต้นแบบในการวาดเลยค่ะ หรือถ้าไม่มีดูที่คุณครูนะคะ โดยเมื่อนักเรียนวาดรูปจักรยานแล้ว1รูป คุณครูขยายให้ นักเรียนวาดจักรยานแล้ว1รูป ให้นักเรียนแยกส่วนประกอบออกเป็น4ส่วน คือส่วนของโครงเหล็ก1ส่วน ส่วนของแอนแฮนด์โอโทษทีค่ะ ส่วนของแฮนด์หรือตัวที่มือจับอะค่ะ ส่วนที่3คือล้อ ซี่ล้อ ส่วนที่4คือยาง โดยคุณครูถามว่าตัวรถจักรยานทำจากอะไรคะ และคุณสมบัติคืออะไร คือผลดีของเขานั่นเองนะคะ เหมือนกับตอนแรกที่ลูกบอกคุณครูว่าใช้หยวกกล้วยเพราะว่าลอยน้ำได้อะค่ะ แบบนั้นเลยนะคะ นักเรียนแคปหน้าจอไว้นะคะ ใครแคปไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณครูส่งไปให้ในกลุ่มเรียนนะคะ หรือนักเรียนสต็อปวิดีโอนี้ แล้วก็จดเลยค่ะ คุณครูนับ1ถึง3นะคะ แคปภาพนะ 1 2 3 โอเคค่ะ สำหรับการเรียนวันนี้ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ เพราะที่ผ่านมางานของนักเรียนนักเรียนไม่ได้เขียนชื่อให้คุณครูหลายชิ้นเลยค่ะ ดีนะที่คุณครูให้ลงใน Google Form มีชื่อนักเรียนอยู่ แต่เวลาคุณครูปริ้นออกมาต้องมีชื่อนักเรียนอยู่ด้วยนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สัปดาห์หน้า ออนไลน์ทุกๆวันพุธ on demand ทุกวันพฤหัสนะคะ สวัสดีค่ะ